สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saranya Yenchit นะคะ นักศึกษา ME รหัส 5210061197 ค่ะ วันนี้มาแนะนำการใช้โปรแกรม SolidWorks นะคะ สร้างชิ้นงานชื่อว่า ช่วงล้อหน้าของจักรยานนะคะ แล้วก่อนอื่นเราก็สร้างไฟล์ใหม่นะคะ document ใหม่ขึ้นมาชนิด assembly นะคะ แล้วก็จากนั้น เราก็กดมาที่ layout ก่อนนะคะ เพื่อสร้างเฟรมขึ้นมา จากนั้นเราก็เลือกเฟรมขึ้นมา ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดเฟรมขึ้นมานะคะแล้วก็เอา ส่วนล้อหลังมานะคะ แล้วก็เอาส่วนล้อหลังนะคะ ประกอบโดยใช้คำสั่ง mate นะคะ mate แบบ coincident นะคะ แล้วก็ mate แบบ concentric นะคะ ให้มันติดกันแล้วก็ให้มันร่วมศูนย์กันนะคะ คลิกที่ ผิว ของส่วนก้านนะคะ กับ ผิวของ โครงล้อจักรยานด้านในนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะได้ล้อหลังเรียบร้อยแล้ว หมุนได้ด้วยนะคะ เฟรมจักรยานนะคะพอเราออกมาเนี่ย เราต้องใช้คำสั่ง rotate นะคะ ให้แกน x เนี่ย 15 องศานะคะ ขึ้นจากผิวนะคะ เพื่อให้เป็นโครงที่วางให้ฟิกกับล้อไว้นะคะ จากนั้นก็เอาส่วนตัว แกนเบาะออกมานะคะ แกนประคองเบาะออกมา ไอ้ข้อต่อเบาะนะคะ ข้อต่อเบาะออกมา แล้วก็ใช้คำสั่ง เมทเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็น ร่วมศูนย์นะคะ แล้วก็ สัมผัสนะคะ coincident ด้วย ถ้ากด F5 นะคะ แท็บด้านล่างจะขึ้นมานะคะ ให้เราง่ายต่อการ กำหนดบริเวณชิ้นงานนั่นเอง ให้ระยะของแกนต่อเบาะขึ้นมา 125 นะคะ จากนั้นนะคะก็ดึง ส่วน หัวต่อเบาะออกมานะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง coincident นะคะ mate แบบ coincident นะคะ เข้าด้วยกันก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วเราจะ fix นะคะ ด้านให้มันตรงกันเนี่ย ก็ fix เป็น mate กับ right plane นะคะ ให้เป็น coincident กับ right plane นะคะ coincident กับ right plane จากนั้นนะคะก็นำข้อหมุนเบาะออกมานะคะ2ชิ้นนะคะ แล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยให้ทำการ move with thread นะคะ กลับด้านมันนะคะ จากนั้นให้ mate นะคะแบบ concentric นะคะ ทั้ง3คือนำทั้ง3รูให้มาตรงกันนั่นเองนะคะ ทำทีละคู่นะคะ เมทแบบทีละคู่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ นำ พื้นที่หน้าตัดเนี่ยของ ทั้ง3ด้านเนี่ยนะคะ มาเมทแบบ coincident นั่นเองก็คือสัมผัสกัน นะคะ ให้มันตรงกันนั่นเองให้มันสัมผัสกัน นะคะ จากนั้นนะคะก็นำชิ้นเหล็กประคองเบาะออกมานะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror นะคะ หรือว่าเราจะ ทำเป็น2ชิ้นก็ได้นะคะ แล้วใช้คำสั่ง concentric นะคะ ให้ แล้วก็คำสั่ง mate แบบ coincident นะคะ กับ หัวต่อเบาะนะคะ แล้วก็นำเบาะออกมานะคะ แล้วก็ change transparency นะคะ เพื่อจะได้เห็นชิ้นงานที่โปร่งใสนะคะ จากนั้นก็ mate แบบ concentric นะคะ แต่ละรูนั่นเอง รูเจาะทั้ง4รูเลยนะคะ กับปลาย ของเหล็กประคองเบาะค่ะ จากนั้นก็เมทแบบ concentric นะคะ ที่ปลายสุดของเหล็กประคองและขอบของก้นรูเจาะของเบาะทับกันพอดีนะคะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างนั่นเอง จากนั้นก็มาสร้าง plane ด้านบนนะคะ ของตัวเบาะ มันก็จะขยับได้อย่างนี้นะคะ ตั้งองศานะคะ อันนี้คือการตั้งองศามันโดยการกำหนด plane ด้านบนก่อน นะคะ ของ เบาะนั่นเอง แล้วก็ plane ด้านบนของส่วนหัว ต่อเบาะเนี่ยให้ทำองศากันโดยการกดไปที่ angle limit mate นะคะ start angle ให้เป็น 10 องศา maximum angle ให้เป็น 90 และ minimum angle ให้เป็น 10 องศา และคลิกโอเค นะคะ ก็จะตามนี้เลย สามารถจะบิดได้นะคะ ตามมุมที่เรากำหนดไว้ จากนั้นนะคะให้ ดึงคำสั่งออกมาจาก Toolbox นะคะ ดึงชิ้นส่วนมาตรฐานออกมาจาก Toolbox นั่นเอง นะคะ เราก็จะดึงเป็น เอาแกนก้านถีบออกมานะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Toolbox นั่นเอง ด้านขวามือนะคะ ดึง Task Plan ออกมาแล้วเลือกไปที่ ดินนะคะ bearing ball bearing แล้วก็ angular contact ball bearing นั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วก็ดึงออกมา2ชิ้น แล้วก็ใช้คำสั่ง mate เหมือนเดิมนะคะ กับ แกน ก้านถีบของเรา จากนั้นก็กำหนดไซส์มัน 7 10 มิลลิเมตร 30 90 อันนะคะ ตามแบบเลย จากนั้นคลิกโอเคค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mate แบบ concentric coincident เข้าไป แล้วก็ดึง อันนี้เป็นการดึงอันนี้มาแล้วนะคะ ตัวประคองเฟืองนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mate แบบ concentric แล้วก็ coincident ให้มันนะคะ จะได้ตามนี้ ก็ใช้ดึงเฟืองหน้าออกมานะคะ แล้วก็ใช้ คือเฟืองเนี่ยนะคะ อาจจะมีขนาดแตกต่างกับรูมากนะคะ ให้คลิกขวานะคะ แล้วก็ edit part นะคะ แล้วก็ทำตามสเก็ตใหม่นะคะ ของเราให้มันขนาดพอดี จากนั้นก็คลิกโอเคเลย แล้ว mate ให้เข้ากับ concentric นะคะ โดยที่เราดึงตัวประคองเฟืองออกมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กลับด้านมันนะคะ concentric เข้าไป แล้วก็ coincident ด้วยนะคะ จากนั้นให้เราดึงก้านถีบขวาออกมา แล้วก็ก้านถีบซ้ายออกมาทีเดียวเลย แล้วก็ mate แบบ coincident เข้าไปนะคะ นี่นะคะ mate แบบ coincident เลยนะคะ แล้วก็ concentric ด้วยนะคะ แล้วเราก็เอา ก็จะได้รูปตามนี้ นะคะ เอา เราเอาชิ้นรองเท้ามานะคะ จากนั้นก็เลือกชิ้นส่วนมาตรฐานออกมานะคะ เป็น bolt and screw นะคะ แบบ slot sheet head นะคะ โค้ดของมันคือ EN ISO 120 นะคะ M10 นะคะlength คือ 20 มิลนะคะ 2 ตัวนะคะ ล็อกไว้นะคะ ใช้คำสั่ง mate ในการล็อกนะคะ จากนั้นเราจะล็อก ส่วนก้านถีบนะคะ ให้เข้ากับ แกนก้านถีบนั่นเอง ให้เรา เอาโบมาตรฐานมานะคะ แล้วก็สกรูกับ nut มาตรฐานมา โดยสกรูเนี่ยคือ bolt and screw slot head EN ISO 1207 นะคะ M5 length นะคะคือ 16 มิลลิเมตรนั่นเอง nut คือ DIN นะคะ nut hex nut purling นะคะ torque นะคะ แล้วก็โค้ดแบบ PT nut thin insert DIN EN S ISO 10511 M5 ออกมานะคะ อันนี้เป็นการเอาสลักออกมาแล้วนะคะ สลักสี่เหลี่ยมนั่นเอง ด้านขวานะคะ ให้ใช้เป็น 57 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนด้านซ้ายให้เป็น 34 มิลลิเมตรนะคะ ใช้คำสั่ง coincident นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง parallel mate นะคะ คำสั่ง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเฟืองหลังกันเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ย ใช้คำสั่ง mate แบบ coincident แล้วก็ mate แบบ concentric นะคะ กับ ให้ติดกับเฟรมเรียบร้อยแล้วนะคะแกนถีบของเราเนี่ย แกนถีบของเรานะคะ จากนั้นก็เอาเฟืองหลังออกมานะคะ แล้วก็เอา สลักสี่เหลี่ยมขนาด 13 มิลออกมา เฟืองหลังนะคะ ตัวประคองเฟือง nut แบบ hex nut ไฟ pin นะคะ แบบ thin nut เกรด AB DIN EN 28675 ออกมา M10 1 ตัวนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่ง mate แบบ DIN เรียบร้อย ขอโทษนะคะ mate แบบ coincident แล้วก็ mate แบบ concentric นะคะลงไป จากนั้นนะคะให้ใช้ nut เนี่ยเป็นตัวหมุนล็อกนั่นเอง nut แบบ nut providing torque นะคะ M10 นะคะ 1664 เราก็ใช้ nut เหมือนกันค่ะ แบบ hex nut providing torque นะคะ PN flag DIN EN 1664 M8 ออกมาล็อกกับ bolt and screw นะคะ hex nut นะคะ screw เกรด AB 24014 M8 ออกมาล็อกนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะชิ้นงานเราก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ แต่เราอย่าลืมอะไรคะ ยางล้อของเราด้วยนะคะ เรา เอายางออกมานะคะ ยางล้อออกมา แล้วก็ ใช้แบบเมทก็ เราก็จะชิ้นงานของเราก็จะเรียบร้อยนะคะ